โรงละครแห่งความฝันกำลังจะลุกเป็นไฟอีกครั้งครับ เมื่อข่าวลือที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้กลับกลายเป็นกระแสร้อนแรงที่สุด ในโอลด์แทรฟฟอร์ด มีรายงานว่าบอร์ดบริหารแมนยูตัดสินใจเรียกตัว โอเล่ กุนนาโซชากลับมาคุมบังเหียนเป็นคำรบที่สอง หลังจากทีมจมปลักอยู่กับวิกฤตที่ไม่มีใครแก้ได้ นี่คือเดิมพันครั้งสุดท้ายที่เอาหัวใจแฟนบอลเป็นประกัน ดราม่านี้แตกออกเป็นสองฝ่ายทันทีครับ ฝ่ายหนึ่งบอกว่า นี่แหละคือคนที่เข้าใจ ดี เอ็น เอ ของสโมสรที่สุด คนที่จะกลับมาปลุกใจและคืนความสุขให้แฟนบอลเหมือนวันวาน แต่อีกฝ่ายกลับตั้งคำถามว่า เรากำลังถอยหลังลงคลองหรือเปล่า โซชาจะกลับมาพร้อมแผนการเล่นใหม่ หรือจะกลับมาเพียงเพื่อใช้บุญเก่า และรอยยิ้มประคองทีมไปวันๆ ความพีคคือโซชาจะกลับมาเจอกับห้องแต่งตัวที่ซับซ้อนกว่าเดิม และความกดดันที่มหาศาลกว่าครั้งก่อน เขาจะเอาชนะใจนักเตะระดับสตาร์ได้ไหม และที่สำคัญคือบอร์ดบริหาร จะให้งบประมาณเขาจริงจังหรือแค่ดึงเขากลับมาเป็นโล่มนุษย์กันกระแสแฟนบอลประท้วงเหมือนที่เคยทำมาในอดีต บทสรุปของการ return ครั้งนี้จะเป็นเทพนิยายที่จบลงด้วยความสำเร็จ หรือจะเป็นโศกนาฏกรรมซ้ำสอง เพื่อนๆล่ะครับ พร้อมจะกลับไปใช้บริการ เพชฌฆาตหน้าเปื้อนยิ้ม คนนี้อีกครั้งไหม คอมเมนต์บอกหน่อยว่าเซลโอหรือโนโอดีครับ กดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารในคลิปถัดไป